สมเด็จบางขุนพรหมนะอาจจะเป็นพระในใจของใครหลายๆท่านนะผมแต่ด้วยความที่หายากและราคาที่สูงนะฮะ อาจจะจับต้องยากนะสำหรับ เราท่านๆนะผม แต่วันนี้นะผมมีเกจิ ท่านหนึ่งนะผมเป็นเกจิ เก่านะฮะ สมัยปี 2500 นะผม ที่ท่านได้นำ เศษบางขุนพรหมนะที่แตกหักนะหลังจากที่เปิดกรุนะฮะนำมาบด ผสมผงนะและได้สร้างเป็นพระชุดนี้ขึ้นมานะฮะนั่นก็คืออาจารย์เชื้อหนูเพชรนะฮะแห่งวัดสะพานสูง บางซื่อกรุงเทพนะฮะและท่านก็ได้ปลุกเสก ให้ทหารและตำรวจนั้นได้ใช้ปกป้องคุ้มครองนะฮะตัวนะฮะ ในการปฏิบัติหน้าที่นะฮะเดี๋ยววันนี้นะผมจะพาเพื่อนๆนะผมมาทำความรู้จักกับ พระที่อาจารย์เชื้อท่านได้สร้างไว้นะฮะแล้วก็ประวัติของอาจารย์เชื้อนะผมเดี๋ยวเชิญชมในคลิปครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องโอเชียงรากช่องที่ศรัทธาในพระเครื่องพระบูชาและเกจิอาจารย์ และยังจะพาท่านไปตามหาพระเครื่อง ในวัด ในสนามพระและนอกสนามพระ
พระอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะหรืออาจารย์เชื้อหนูเพชรนะวัดสะพานสูงบางซื่อนะ จังหวัดกรุงเทพนะ พระเนื้อผงนะผสม ผงเก่าสมเด็จบางขุนพรหมนะแล้วก็ ผงเก่าของวัดสุทัศน์นะตั้งแต่สมัยสมเด็จพระสังฆราชแพรนะ เจ้าคุณศรีสนนะประหลัดสุพจน์แล้วก็พระครูใบฎีกาเกลี้ยงนะ หลังลายเซ็นนะเป็นรุ่นที่นิยมนะ จัดสร้างเป็นยุคต้นนะเมื่อปีพ.ศ. 2497 นะ สร้างเสร็จแล้วก็จะนิมนต์นะพระอาจารย์นะที่ อาจารย์เชื้อท่านนับถือนะมาร่วมปลุกเสกนะก็มีอาทิเช่นนะหลวงปู่นาควัดระฆังนะ หลวงปู่หินวัดระฆังนะหลวงปู่ทูบวัดแคนางเลิ้งนะ พระครูเฮงวัดกัลยาณมิตรนะ เป็นต้นนะ บางวาระนะท่านจะนำไปเข้าพิธีปลุกเสกนะที่วัดระฆังนะหรือวัดสุทัศน์ด้วยนะ ในหลายวาระและแต่โอกาสนั้นช่วงเวลาที่ท่านจัดสร้างนะเจตนาบริสุทธิ์นะ สร้างมาเพื่อแจกบูชาแก่ญาติโยมนะ พระอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะหลวงพ่อเชื้อนะ เกจิผู้มีวิชาสายเวทครบครันนะเป็นเกจิผู้มีชื่อเสียงนะเลื่องลือใน ยุคกึ่งพุทธกาลนะแห่งวัดสะพานสูงบางซื่อนะเป็นเกจิผู้ ซึ่งสร้างพระกริ่งแล้วนำไปแจกแก่ เจ้าหน้าที่ตำรวจทหารพลเรือนนะที่ทำหน้าที่ปกป้องอธิปไตยของชาตินะเป็นองค์แรกนะ และพระกริ่งวัดสะพานสูงนี้นะนำไปแจกก็ไม่ได้สร้างความผิดหวังแต่อย่างใดให้แก่ผู้ใช้นะ กลับได้รับประสบการณ์อย่างมากนะในสนามรบนะ เป็นผลให้มีผู้ รู้จักศรัทธาและแสวงหากันมากนะ นอกจากพระกริ่งแล้วนะหลวงพ่อท่านยังได้สร้างพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ต่างๆขึ้นมานะอีกหลายพิมพ์นะ โดยท่านจะปั๊มตราลายเซ็นของท่านนะและชื่อวัดสะพานสูงไว้ที่ด้านหลังของพระสมเด็จ เนื้อผงทุกพิมพ์ทุกองค์นะ พระสมเด็จเนื้อผงของท่านนะจะผสมมวลสาร พระสมเด็จบางขุนพรหมเมื่อครั้งเปิดกุใหม่ที่ได้รับถวายมานะ และผงเก่าของวัดสุทัศน์ตั้งแต่สมัยสมเด็จพระสังฆราชแพร เจ้าคุณศรีสนประสุพจน์แล้วก็ พระครูบดิกาเกลี้ยงนะนอกจากนั้นนะยังมีผงวิเศษจากคณาจารย์ต่างๆที่ท่านสะสมเอาไว้อีกมากมายนะ ทำให้พระสมเด็จของท่านมีประสบการณ์ไม่แพ้พระโลหะของท่านเลยนะ พระสมเด็จชุดนี้นะโดยทางทฤษฎีแล้วนะรวมทั้งความเข้าใจของนักเล่นส่วนมากนะ จะคิดว่าสมเด็จของท่านนั้นสร้างขึ้นในปี 2505 แต่ความจริงแล้วนะ ท่านได้ทยอยสร้างพระสมเด็จขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ปี 2497 นะจนถึงปี 2505 นะหลังจาก ที่ฉลองกรุง 25 พุทธศตวรรษได้ 5 ปีนะ ท่านได้จัดสร้างสมเด็จขึ้นอย่างเป็นทางการจำนวน 2 พิมพ์คือ สมเด็จพิมพ์ใหญ่และพิมพ์ฐานคู่นะขนาดธรรมดา ฐานเท่ากับสมเด็จ วัดระฆังนะแต่ผู้ที่ไม่รู้จริงจะเหมาเอาว่าพระทุกพิมพ์ของท่านนั้นสร้างขึ้นในปี 2505 นะ พระสมเด็จของท่านนะทุกพิมพ์เป็นพระดีน่าใช้นะสนราคายัง ไม่สูงมากนะ เว้นแต่พิมพ์พิเศษหายากๆนะเช่นพิมพ์เจดีย์พุทธคยานะพิมพ์ พระสมเด็จจิตรลดานะแล้วก็พิมพ์พระศิวลีนะ พิมพ์หลวงปู่ทวดพิมพ์สมเด็จนะโดยขอให้เลือกเล่นเฉพาะชนิดที่มีตราปั๊มด้านหลังเท่านั้นนะ จัดเป็นพระดีอนาคตสดใสนะปัจจุบันนะผู้คนนิยมเล่นมากนะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆนะตาม กาลเวลานะแล้วก็ยังถูกบรรจุไว้ ในรายการงานประกวดต่างๆนะ เมื่อประมาณ 20 กว่าปีก่อนนะเคยมีข่าวในหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์นะหลวงพ่อเชื้อโดน ลุมทำร้ายจาก คนร้ายนะที่เข้ามาขโมยของในวัดนะ มาหลายคนนะครับผมทั้งเอาปืนยิงแล้วก็เอามีดฟันนะแต่หลวงพ่อเชื้อไม่ได้เป็นอะไรเลยนะ ต่อมาก็จับคนร้ายได้ยกแก๊งนะผม อาจารย์เชื้อนะท่านจะสร้างพระเป็นเนื้อทองเหลืองซะเป็นส่วนใหญ่นะส่วน พวกเหรียญพวกเนื้อผงนะก็จะมีบ้างนะแต่ก็ไม่มากนะ พระอาจารย์เชื้อท่านเป็นพระลูกวัดนะที่เก่ง วิชาอาคมมากนะ พระอาจารย์เชื้อท่านศึกษาการสร้างพระด้วยตัวท่านเองนะภายหลังได้เป็นศิษย์ของท่าน เจ้าคุณศรีสนนะ ลักษณะการเรียนของอาจารย์เชื้อนะค่อนข้างแปลกนะคือ เป็นแบบครูพักลักจำนะฮะสงสัยจึงไต่ถามนะ ท่านเจ้าคุณศรีสนนะท่านจึงได้เมตตานะและก็แนะนำสั่งสอน ทั้งยังได้มอบนะเชื้อชนวนวัดสุทัศน์ให้มาด้วยนะจำนวนหนึ่งนะช่วงในปี 2500 ต้นๆนะถึงปี 2510 เศษๆนะท่านอาจารย์เชื้อได้สร้างพระเนื้อทองเหลืองนับ10พิมพ์นะเช่น พิมพ์สมเด็จพิมพ์พระรอดนะพิมพ์พระนางพญานะพิมพ์พระจิรดานะ พิมพ์พระสังฆจายนะแล้วก็พระอุปคตนะ แล้วก็ยังได้สร้างนะพระผมรูปเหมือนนะพระอาจารย์ต่างๆนะเช่นหลวงปู่ทวดนะหลวงปู่แหวนแล้วก็ เจ้าคุณนอนะแล้วก็พระอาจารย์สร้อยเป็นต้นนะครับ แต่ที่สร้างไว้มากที่สุดนั่นก็คือพระกริ่งนะ ก็มี อาทินะฮะพระกริ่งพิมพ์ใหญ่นะพระกริ่งจีนนะแล้วก็พระกริ่งดีอ๋องนะฮะ พิมพ์พระกริ่งทิเบตนะแล้วก็พระกริ่งปาวเล่นะ พิมพ์พระกริ่งบาเก่งท่านเจ้าคุณ พระกริ่งบัวรอบนะแล้วก็พระกริ่ง ปรมาท่านเจ้าคุณเจียนะแล้วก็พระกริ่งธราวดีนะเป็นต้นนะฮะ อาจารย์เชื้อนะหล่อพระกริ่งด้วยทองเหลืองนะจะมีบางส่วนเท่านั้นนะที่หล่อด้วยเนื้อเงินนะฮะ อาจารย์เชื้อหล่อและ แต่งพระด้วยตัวเองนะครับผมการแต่งพระท่าน จำแบบมาจากวัดสุทัศน์นะฮะ เส้นสายการแต่งพระจะลึกคมชัดนะผิวจะลงตะไบจนเนียนนะแบบพระกริ่งสุทัศน์ทุกอย่างนะผม จากนั้นก็จะต่อโค้ดนะลักษณะโค้ดเป็นตัวอะ หางสะบัดนะ หางอักขระมีทั้งยาวและสั้นนะ เสร็จแล้วนะก็จะนิมนต์พระอาจารย์ที่นับถือมาร่วมปลุกเสกนะอาทิหลวงปู่นาควัดระฆังหลวงปู่หินวัดระฆังนะหลวงปู่ทูบ วัดแคนางเลิ้งนะพระครูเฮงวัด กัลยาณมิตรนะเป็นต้นนะ พระเครื่องนะที่มีหลายยุคหลายช่วงเวลานะบางพิมพ์สร้างน้อยและหายากนะ จะได้รับความนิยมสูงนะทั้งพิมพ์แต่งและพิมพ์ไม่แต่งนะหล่อแบบโบราณไม่อุดกริ่งนะจะมีน้อยนะ พระกริ่งอาจารย์เชื้อนะจึงอาราธนาขึ้นคอได้อย่างสบายใจ แล้วก็เชื่อมั่นนะในพุทธคุณนะผม อันนี้ก็คือข้อมูลนะบางส่วนนะจาก ใน Google นะที่ผมได้หามาแบ่งปันเพื่อนๆนะขอบคุณนะผม ข้อความดีๆนะจากใน Google นะครับผม
และนี่ก็คือประวัตินะฮะแล้วก็พระเครื่องบางส่วนของอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะฮะที่ผมนำมาแบ่งปันเพื่อนๆนะฮะ ได้ เผยแผ่บารมีของอาจารย์เชื้อหนูเพชรนะครับผม และสุดท้ายคลิปนี้นะฮะก็ขอขอบคุณนะเพื่อนๆนะฮะ ถ้าชอบนะฮะก็ขอกดไลค์กดแชร์นะกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องโอเชียงรากด้วยนะฮะ เดี๋ยวเราจะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับคลิปนี้นะผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ